14-21 พฤศจิกายนนี้กรมอุตุคาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและฝนเริ่มลดลงนะคะจะเริ่มหนาวกันแล้วด้วยนะกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้าระหว่าง 12-21 พฤศจิกายน 66 อัปเดตค่ะจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปโดยระบุบอกว่าช่วง 12-13 พฤศจิกายนเนี่ยนะก็คาดนะคะว่ายังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเริ่มแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระลอกระลอกค่ะทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะประกอบกับช่วงนี้ยังมีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดแทรกเข้ามาปกคลุมบางช่วงยังมีฝนรบกวนนะคะยังไม่ขาดเม็ดนะ เป็นฝนฟ้าคะนองค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกทมและปริมณฑลเมฆมากช่วงบ่าย
ค่ะ
ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองในระยะนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณผู้ฟังในช่วง 14-21 พฤศจิกายน 66 ฤดูหนาวนะคะมาช้าแต่มาชัวร์ เตรียมรับลมหนาวค่ะคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ลมหนาวแรงขึ้นฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มลดลงนะคะอาจจะยังมีฝนเกิดขึ้นในบางช่วงที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาระยะแรกนะก็คือ 16 พฤศจิกายนหลังจากนั้นค่ะอุณหภูมิจะเริ่มลดลงแล้วก็มีลมแรงเป็นสัญญาณการเริ่มต้นฤดูหนาวเริ่มชัดขึ้นในช่วงนี้นะคะ